สวัสดีครับพบกับช่องของสุดเดชนะวันนี้เรามาแกะของเล่นกันเฮ้ยของเล่นไม่ใช่ของเล่นของจริง มีอะไรที่ของแพงกว่านี้ไม่มีแล้ว ดูว่าอะไรเอ่ย นะมาดูกันดีกว่า ของแพงนะฮะแพงมาก แพงมากแพงจนต้องตกใจฮะ เป็นกีตาร์ที่ ราคาแพงที่สุดที่ผมซื้อมาฮะ ล้อเล่นล้อเล่นไม่แพง นี่เดี๋ยวไม่ค่อยดูพร้อมกันเลย สายสะพาย ก็ที่ใส่ปิ๊กนะฮะ มีที่ใส่ปิ๊กติดกาวได้ด้วย Baby Kazuki Baby นะฮะ
Baby
คาซุกิป่าวะเออคาซุกิ Baby Baby หนึ่งฮะ Baby กีตาร์
การ
โอ้โหสีชมพูหวานแหวว ก็ มีแค่ หนึ่ง volume แล้วหนึ่งปิกอัพเลยนะสดๆแบบนี้เลย fret คอก็เท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบเก้าสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง fret ปาดโท เฮ้ยใช้ได้นะ ก็ fret ก็จริงๆก็มีความคมบ้างนะแต่ไม่คมเท่าไหร่ ตัวนี้ เดี๋ยวจะบอกราคาทีหลังเดี๋ยวมาลองเสียงกันดูก่อนไป ลองเสียงกันดูอ่ะ ก็เดี๋ยวเรามาลองเป็นเสียง clean กันดูก่อนนะฮะอันนี้ จากตัวเดิมปิกอัพนี่ค่อนข้างจะเบานิดนึงฮะเสียง output ค่อนข้างจะน้อยนะฮะแล้วก็สายก็จะย้วยนิดนึงนะฮะสายติดมากับตัวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาทำต่อว่าตอนนี้เสียงปกติที่ได้มาเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสายดูแล้วก็เปลี่ยนปิกอัพดูว่าเป็นยังไงนะโอเคมาลองเสียง clean กันดูก่อนฮะ โอ้เดี๋ยวเราฟังเสียงแตกกันดูบ้างฮะไอ้นี่ก็สายมันค่อนข้างจะย้วยอาจจะตั้งแล้วมันจะเพี้ยนกลับไปกลับมาอยู่นะเดี๋ยวเรามา set up กันใหม่แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนสายใหม่เปลี่ยนปิกอัพใหม่ดูสิว่าจะดีขึ้นไหมนะมาลองเสียงแตกกันดูบ้าง โอเคเดี๋ยวเราไป เปลี่ยนปิกอัพกันแล้วก็เปลี่ยนสายใหม่กันว่าจะดีขึ้นไหมนะลองดู ก็ตอนนี้หลังจากที่ modify เรียบร้อยนะฮะก็ใส่ปิกอัพตัวใหม่นะครับเป็นของ Squier นั่นเองแล้วก็มีใส่โทนเข้าไปในนี้หน่อยนะใส่โทนเข้าไปนิดนึงเพื่อแบบจะคุมให้มันจี่ด้วยนะฮะส่วนหนึ่งเพราะว่ามันจะบายพาสเสียงจี่ออกไปได้นะในระดับหนึ่งก็เปิดแล้วไม่จี่เลยนะฮะเงียบกริบแบบนี้แล้วก็เปลี่ยนสายเรียบร้อยแต่ว่าสายหนึ่งผมยังเป็นสายเดิมอยู่ เพราะว่าสายหนึ่ง ขาดไปนะฮะก็โอเคเดี๋ยวเรามาลองเสียงเป็นเสียงคลีนกันดูว่าเป็นยังไงฮะมา โอเค ตอนนี้ผมก็มีขัด fret ด้วยนะ เพราะว่า fret มันคมนิดนึง ก็ ให้มันเนียนๆหน่อย แต่ได้รูปไปมันจะไม่บาดมือมาก <laughs> ก็โอเค เดี๋ยวเรามาลองเสียงแตกกันนะ โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงแตกกันดูฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะ สำหรับ การ setup แล้วก็เปลี่ยนปิกอัพใหม่นะฮะ โอเค มาเลย โอเค เสียงก็เป็นแบบนี้เลยนะสำหรับการ setup ใหม่ก็ได้ปิกอัพใหม่จากตัวเก่าที่เราฟังเสียงดูว่ามันเสียงมันดีขึ้นมากแค่ไหนก็ลองคอมเมนต์ดูได้นะอะลองดูฮะว่าสำหรับกีตาร์ตัวนี้ราคา พันหกร้อย บาทเท่านั้นเองนะฮะก็ เอามาเล่นขำๆได้นะฮะแล้วก็อาจจะไว้สอนลูกเล่นนะฮะแบบนี้สบายนะฮะจับพอจะจับได้คอร์ดมันก็เล็กแล้วก็ เบาๆนะฮะเบาด้วยสะพายได้นะฮะตัวนี้มือเดียวสบายเลยนิ้วเดียวยังไหวเลย <laughs> โอเคฮะเดี๋ยวยังไงต่อเดี๋ยวเรามาลองกันเล่นกันต่อในคลิปต่อไปก็แล้วกันนะฮะใครที่อยากจะหากีตาร์เล่นๆนี้ตัวนี้พันกว่าบาทแค่นั้นเองนะฮะถือว่าเป็นกีตาร์ที่ราคาที่ถูกที่สุดที่ผมเคยซื้อมาเลย <laughs> ตัวเล็กแค่นี้นะฮะโอเคคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผมครับสวัสดีครับ